สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ TST หนีเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาหนีเที่ยวของเราแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันว่า วันนี้คิมจะพาไปที่ไหนค่ะ วันนี้เราขับ Pajero Sport นะคะเจ็ดที่นั่งไปเลยเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ ขับสนุกมากๆเลยสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ สำหรับใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ ขับดีมากๆเลย Pajero Sport ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับระบบเบรกออโต้โฮนะคะ ที่เห็นเป็นสัญลักษณ์ตัวเขียวๆอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ ก็คือระบบเบรกออโต้โฮของเรานะคะ ก็จะช่วยลดความเมื่อยล้านะคะ ขณะที่จอดรถติดไฟแดงนะคะ โดยที่ ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถละเท้าจากแป้นเบรกได้นะคะ ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะคะ เบรกตัวนี้จะทำงานให้เราอัตโนมัตินะคะ โดยที่เหมือนกับเราใส่เบรกมือเลยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเสริมความปลอดภัยขณะขับขี่แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าด้วยนะคะ มีใน Pajero Sport ตัวใหม่นะคะ ในรุ่น Elite Edition ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ สาวๆที่ขับ Pajero Sport นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะถอยเข้าถอยออกลำบากหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรามีกล้องรอบคันนะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ R เนี่ย กล้องถอยก็ทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ ก็จะโชว์ให้เราเห็นทั้ง มุมมองแบบ Bird Eye View เลยว่าตอนนี้มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังหรือเปล่าเนาะง่ายมากๆเลยสำหรับคุณสาวๆนะคะ หรือว่า เป็นใครก็ได้ก็คือสะดวกมากๆเลยสำหรับ Pajero Sport ค่ะ เสร็จแล้วก็จะดันไปที่เกียร์ P นะคะ แป๊บนึงนะคุณนะ คือจอดรถนะคะ ก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์นะคะ เบรกมือไฟฟ้าขึ้นแบบออโต้นะคะ ถ้าเราตั้งค่าไว้ก็คือสบายมากๆเลยค่ะ ก็สามารถปิดแอร์แล้วก็ ลงไปเที่ยวได้เลย ไปกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รถที่พาพวกเรามาหนีเที่ยวนะคะ ก็จะมากับรถคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ด้วยนะคะคันนี้ พาพวกเรามาเที่ยวนะคะอ่า ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แค่กดปุ่มตรงนี้ก็สามารถล็อกรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see La Vie en Rose.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดซื้อคูปองนะคะ แทนเงินสดที่จะเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ ก็จะต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่ออ่าความปลอดภัยเนาะช่วงนี้ก็ยังต้อง safety first กันก่อนนะคะ คูปองนะคะก็สามารถใช้แทนเงินสดได้นะคะ วันต่อวันนะคะ ใครที่จะมาเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ พกหน้ากากอนามัยมาด้วยนะ ต้องมีการวัดอุณหภูมิด้วยนะคะอ่ะเท่าไหร่คะโชว์หน่อย
สามสิบหกจุดเก้า
สามสิบหกจุดเก้านะคะ ปกตินะคะ ใช้เจลล้างมือด้วยเพื่อความปลอดภัย คนเยอะมากเลยนะคะ วันที่เรามาเป็นวันธรรมดานะคะ ก็วันนี้เป็นวันอังคาร ที่เคียงผานะคะ จะหยุดทุกๆวันจันทร์นะ อย่าลืมเช็คตารางนะคะ ถ้ามาวันจันทร์เนี่ย ร้านปิดนะ ด้านในก็จะมีของขายเยอะมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวก เอ่อ ของต่างๆ มีหมูปิ้งนะคะ ไส้กรอก แล้วก็พวกลูกชิ้นต่างๆ ด้านบนนะคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปที่บริเวณคาเฟ่นะคะ คาเฟ่เวียงผานะคะ ด้านบนเขาก็จะมีในส่วนของอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็จะมีเมนูอาหารอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าข้างบนนี้มีอะไรให้เราทานกันบ้าง แต่ว่าคนเยอะมากๆเลย แล้วตอนนี้ก็สามโมงแล้วนะคะ คงจะทานอะไรเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูก่อนเนาะ โอเคค่ะ
Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause.
ค่ะวันนี้นะคะก็พามาชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็คืออะไรนะ
เคียงผา
เคียงผาคาเฟ่นะคะคฤหาสน์ห้าร้อยล้านเนาะที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่แวะมาเที่ยวราชบุรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่เคียงผาคาเฟ่นะคะ หรือว่าใครสนใจอยากชมรถนะคะรถมิตซูบิชิของเรานะคะ ก็อย่าลืมแวะไปทดลองขับนะคะ ได้ที่ TST มิตซูราชบุรีนะคะ ที เอส ที มิตซูของเรานะคะ อยู่เลยโลตัสไป ห้าร้อย เมตรนะคะสำหรับใครที่ยังหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถอ่าเข้ามาสอบถามทางแอดมินเพจได้นะคะ ก็ อี พี ต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเรา ที เอส ที หนีเที่ยวด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเนาะก็อย่าลืมนะคะ ติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีช่องทาง YouTube แล้วนะคะ
ช่อง YouTube
ก็ยังไงฝากด้วยเนาะวันนี้ครีมแล้วก็พี่ปากับน้องพลอยนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
The magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see La Vie en Rose.